ทำไมคะ มีอะไร มีอะไร <chuckles>
หมาแก่นะมันเหมือนมันเหมือนเครื่องยนต์ดีเซลเก่า
อืม มันฝืดๆเหรอคะ พอหยุดพักเครื่องเย็น
ๆมันต้องเผาหัว
อืม
ครับเปิดรายการด้วยข่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสักข่าวครับ
เป็นแถลงการณ์จากสำนักพระราชวัง
ครับ
เมื่อวานนี้นะคะเป็นฉบับที่
ครับ
สิบเก้า
ครับ
ค่ะ เรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาประทับณโรงพยาบาลศิริราชนะคะ
ครับ
ความดังนี้นะคะ วันนี้คือเมื่อวานนี้นะคะ ทางคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ได้รายงานว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระประหลอดหรือไข้บางช่วงนะคะ เป็นเวลานานกว่า สอง สัปดาห์ มีพระเขระหรือน้ำลายและพระเสมหะมากขึ้น พระชีพจรและความดันพระโลหิตอยู่ในเกณฑ์ปกติ อัตราการหายพระทัยเร็วขึ้น และระดับออกซิเจนในกระแสพระโลหิตต่ำกว่าปกติเป็นครั้งคราว ผลของการตรวจเอ็กซเรย์พระอุระหรืออกนะคะ พบว่ามีการอักเสบของพระปัปผาสะหรือปอดส่วนล่าง และได้ตรวจพบพระชานุหรือข้อเข่าด้านขวาอักเสบร่วมด้วย ผลการตรวจพระโลหิตบ่งชี้ว่ามีการอักเสบติดเชื้อ จึงได้ถวายพระโอสถรักษาพระชานุหรือข้อเข่า แล้วก็ถวายพระโอสถปฏิชีวนะทางหลอดพระโลหิต และพระโอสถละลายพระเสมหะ กับการถวายออกซิเจนร่วมด้วย และต่อมานะคะ ได้ถวายการเอ็กซเรย์พระอุระหรืออกติดตามพระอาการ ไม่พบการอักเสบ ส่วนการอักเสบของพระชานุหรือข้อเข่าด้านขวาก็ลดลงบ้างแล้ว แต่เนื่องจากยังมีพระประหลอดหรือไข้ต่ำๆ และพระปัปผาสะหรือปอดเคยอักเสบในตำแหน่งนี้มาก่อน กับยังมีพระเสมหะ ทางคณะแพทย์จึงได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ถวายตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปรากฏว่าการอักเสบของพระปัปผาสะหรือปอดข้างซ้ายด้านล่างหลงเหลืออยู่เล็กน้อย คณะแพทย์จึงถวายพระโอสถปฏิชีวนะเพิ่มขึ้นอีกขนาดหนึ่ง ร่วมกับการถวายออกซิเจน ขณะนี้พระประหลอดหรือไข้ลดลงแต่ยังทรงหายพระทัยเร็วกว่าปกติบ้าง
ครับ ครับ
พระชีพจรและความดันพระโลหิตอยู่ในเกณฑ์ปกติ จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันนะคะ ลง ลงนะคะ ลงชื่อสำนักพระราชวัง สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
สาระของมันก็คือปอดอักเสบ
ค่ะ
เข่าอักเสบ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถวายการรักษา
ครับไอ้ที่เป็นประเด็นเนี่ยนะครับก็คือปอดอักเสบ
ค่ะ
นะครับเอาละครับเอาละครับ ไปกันที่เรื่องยางพารา
อ่า โอ้โห ปัญหาใหญ่นะ ชาวสวนยางกำลังเดือดร้อนอย่างหนัก สิบหก จังหวัดภาคใต้
ร้อนฉ่าจริง
ฉ่ามากค่ะ สี่โลร้อย
ๆวันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อวานวันที่เท่าไหร่
สิบ มกราคมค่ะ
สิบมกราคมคือวันอาทิตย์ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว เป็นวันอาทิตย์วันหยุดค่ะ
เป็นวันที่ผู้นำชาวสวนยางเขานัด ประชุมกันที่ ที่ที่ที่สุราษฎร์จุดหนึ่ง
อืม
และที่นครศรีธรรมราชอีกจุดหนึ่ง
ค่ะ
เฉพาะที่จุดนครศรีธรรมราชนั้นนะครับจะมีตัวแทนของรัฐบาลจากกรุงเทพบินลงไปร่วมการหารือด้วย
ค่ะ
นะครับเฉพาะที่นครศรี
อืม
ปรากฏว่าวงแตก
อืม <chuckles>
ปกติเราได้เห็น
ส่วนราชการ
ชาวสวนเขา walk out ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าครั้งนี้ตัวแทนรัฐบาลเนี่ยนะฮะระดับผู้ช่วย
อืม ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงเกษตร
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเป็นฝ่าย walk out เสียเอง
ใช่แล้ว
และภาพที่ <laughs> ดูทะลักทะเลก็คือเชื่อหรือไม่ผู้นำชาวสวนยางต้องวิ่งออกจากห้องประชุมวิ่งตามผู้ช่วยรัฐมนตรีเกษตร
อืม เจอโห่ไล่ไง
วิ่งตาม
เจอม็อบ
ขอร้องให้อยู่ต่อ
มาคุยก่อน
ขอร้องให้อยู่ต่อ
มาอยู่มาคุยมาฟังปัญหาก่อน
ปกตินะ ภาพจำของพวกเราเนี่ยเราจำได้แค่ภาพผู้นำชาวสวนยางภาคใต้
นิดนะ เออ
ขีดเส้นใต้
ค่ะ
เดดไลน์
อืม
ยื่นคำขาด
ใช่
ขู่
นี่คือมาตรการในการเรียกร้องไง
ปิดถนน
นั่นแหละ คือมาตรการยกระดับ
ตัดขาดภาคใต้
ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ ครั้งนี้ <laughs> ผมเพิ่งเห็นนะ
<chuckles> ฝ่ายรัฐ
ผู้ช่วยรัฐมนตรี
คุณจินตนา
walk out ออกจากวงประชุม
ใช่
ขณะที่ผู้นำชาวสวนยาง
ต้องวิ่งตามมาขอร้องให้อยู่ก่อน
ตาเหลือกวิ่งตามทุลักทุเลวิ่งตามขอร้องวิงวอนให้อยู่ต่อให้อยู่ต่อประมาณนั้นวงเล็บเพราะไม่รู้จะกลับไปบอกกับม็อบอย่างไรที่รออยู่หน้าห้อง
อืม
ประชุมกระมังผมก็ไม่ทราบนะ
ใช่
เออก็แปลกดี
ค่ะ
ก็แปลกดี
เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
ถ้าย้อนกลับไปให้ไกลไปกว่านั้นนะครับ วันที่สิบคือวันอาทิตย์ใช่ไหมฮะ
เมื่อวานนี้ค่ะ
วันที่แปดคือวันอะไรฮะ
ศุกร์ค่ะ
วันวันที่แปดคือวันศุกร์ใช่ไหมฮะ <laughs> โอ้โหวันนั้นป่าช้าแตกเช่นกัน
ค่ะ อืม ทำไมคะ ที่ไหนคะ?
วันนั้นป่าช้าแตกเช่นกันย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์ที่แปด วันนั้น วันนั้นใน Facebook ของลุงกำนันสุเทพเทือกสุบรรณ
อ๋อ อ๋อ ใช่
ลุงกำนันก็โพสต์ภาพภาพหนึ่ง
อืม
เป็นภาพของลุงกำนันสุเทพถ่ายคู่กับ
ค่ะ
ลุงสาธิตวงศ์หนองเตย
คุณสาธิตวงศ์หนองเตย
นะครับ
แล้วก็มี
แล้วก็ถ่ายคู่กัน ตรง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 หน้าโต๊ะอาหาร
หน้าโต๊ะมีขนม กำลังตักน้ำยาราดลงบนขนมจีน
มีขนมมีสำรับขนมจีนสำรับใหญ่
พร้อมผักเครื่องเคียง
มีทั้งขนมจีนมีทั้งผักเครื่องเคียงมีทั้ง น้ำยามีทั้งอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะ
อืม และข้อความ
คือคือคือลุงกำนันสุเทพกับ ลุงกำนันสาธิตนั้นนะครับก็สวมเสื้อยืดสีขาว
ใช่ค่ะ
หน้าอกเสื้อสกรีนคำว่า
เป็นชาร์ปนะคะ เหมือนแฮชแท็กนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าเรามาช่วยกัน และข้างล่างมีรูปธงชาติ
เรามาช่วยกันแล้วก็มีรูปธงชาติ
เป็นภาษาลายมือเขียนใช่ค่ะ
นะครับ
อืม
สาระก็คือสาระทีนี้ ลุงกำนันเอาภาพนี้มาโพสต์ใน Facebook ของลุงกำนันสุเทพเอง
ใช่ค่ะ พร้อมข้อความ
พร้อมกับข้อความว่า
แวะทานขนมจีนกับผู้ใหญ่สาธิตก่อนงานแถลงข่าว สมุยเฟสติวัล แล้วก็มีเป็นเครื่องหมายนะคะ แท็กชาร์ปนี่แหละ เรามาช่วยกัน
เรามาช่วยกันสรุปก็คืออ้อเพิ่งรู้
ค่ะ อืม
สุเทพคือลุงลุงกำนัน
ค่ะ ผู้ใหญ่สาธิต
ส่วนสาธิตต้องเรียกผู้ใหญ่ต้องเรียกน้าผู้ใหญ่สาธิต
เออ
ประมาณนั้นนะครับ สีหน้าสีตามีความสุข
อืม ยิ้มแย้มทั้งคู่เห็นฟัน
กินขนมจีนร่วมกัน
อืม หม้อเดียวกันหม้อเดียวกัน
อยู่ด้วยกัน หม้อเดียวกัน
<chuckles> น้ำยาหม้อเดียวกัน
น้ำยาหม้อเดียวกัน
ผักสำรับเดียวกันด้วย <chuckles>
ผักก็สำรับเดียวกันขนมจีนก็สำรับเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่หัวใจมันอยู่ที่ข้าวหม้อเดียวกันนี่แหละ
ค่ะ อืม
นะ
ใช่แล้ว
เรื่องของเรื่องลุงกำนันเขาจะโปรโมท ชักชวนให้ผู้คนไปเที่ยวงานสมุย Festival
Festival ค่ะ
Festival ก็คืองานแห่งความสุข
ใช่ค่ะ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นนั่นแหละค่ะ
ท่ามกลาง อาการระบมทุกข์
หยาดน้ำตาของชาวสวนยาง
เลือดสาดหยาดน้ำตาเกลื่อนภาคใต้
เออ
ในบัดดล ในบัดดลใน Facebook
พอข้อความนี้โพสต์ขึ้นเท่านั้นแหละ
ใน Facebook ของลุงกำนันก็ปรากฏว่ามีคนเข้าไปโพสต์ไปแสดงอารมณ์มากมายก่ายกองทีเดียว
ใช่ค่ะ เรียกร้อง
ในพริบตาเดียวเนี่ยขึ้นมาโอ้เป็นหลายหลายพันเลยนะ
ใช่ค่ะ
ขณะนี้ผมว่าทะลุหลายหมื่นแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ มีการแชร์ต่อกันก็เยอะนะคะ คนเข้ามาดูเป็นหมื่น
ปรากฏว่า ชาวสวนยางภาคใต้
ๆ ค่ะ
รับไม่ได้
เออ
โพสต์เข้าไปแสดงอารมณ์แสดงความรู้สึกทั้งตัดพ้อแสดงความน้อยเนื้อต่ำใจอะไรต่อมีอะไรมากมายแก่กองทีเดียว
ทวงสัญญาที่เคยคุยว่าจะช่วยเหลือกันในอดีตเก่าก่อน
ทวงสัญญา ทวงสัญญาพูดกันง่ายๆเรื่องราคายาง
อืม ค่ะ
ในอดีตมันเคยเป็นประเด็นทางการเมือง
ใช่
ผู้นำชาวสวนยางภาคใต้ในอดีตก็เป็นเครื่องจักรทางการเมืองเป็นอาวุธทางการเมืองที่ทรงพลานุภาพในการทำลายล้างรัฐบาลไม่ว่าชุดไหนก็ชุดนั้น
อืม
จำได้หรือไม่
จำได้
และมีคนกลุ่มเดียวอาจจะมีคนคนเดียวกระมังที่สามารถใช้เครื่องจักรทางการเมืองชุดนี้ได้
ค่ะ
สามารถหยิบฉวยเอาประเด็นทางการเมืองประเด็นนี้มาเป็นประเด็นขับเคลื่อน ในเชิงของการเปลี่ยนรัฐบาลได้นะครับก็เห็นจะเป็นกลุ่มลุงกำนันนี่แหละ
อืม ค่ะ
ถูกไหม
ภาคใต้อืมใช่ค่ะ
ถูกไหม
พื้นที่ภาคใต้ไง
นะ จำได้ไหมครับว่าในอดีตนั้นตอนที่ ราคายางมันเริ่มชะลอตัว
อืม
รัฐบาลชุดไหนขี้เกียจจะจำมันนะครับ
อืม
เพราะมันจบไปละ
ค่ะ
ขอดูแลราคายางที่เก้าสิบบาท
อืม
เขาไม่ยอม
ค่ะ
เขาบอกว่าต้องหนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม ขีดเส้นต้องร้อยยี่สิบ
จำได้ไหม
จำได้ ยุคนั้นจำได้
แต่ แต่ขณะนี้มันสี่ สี่ สี่โลร้อย
<chuckles> มันยิ่งกว่าเก้าสิบอีก
พร้อมกับคำถามในเชิงการบริหารจัดการของกระทรวงเกษตรเยอะเลย
ค่ะ
นะครับ
จะช่วยจะดูแลอะไรยังไงยังไม่มีความชัดเจน
ท่ามกลาง อาการระบมทุกข์ ของชาวสวนยางภาคใต้นะครับ
ค่ะ
ลุงกำนันมาชี้ชวนมาโปรโมทงานสมุยเฟสติวัลเขาก็รับไม่ได้เขาก็โพสต์เข้าไปตัดพ้อต่อว่าแต่
ใช่
พูดแฟร์ๆนะ ฝ่ายที่เขา ปกป้องลุงกำนันก็เยอะ
ก็มี ก็มีในในเฟซ
ก็จะเป็นสองความเห็นลองดูนะครับลองดูนะครับ
อ่ะไปดูนะคะ บางข้อความบางช่วงบางตอน
นะฮะบางข้อความแล้วกันเริ่มจาก เอาเพจที่หนึ่งขึ้นมาเลยนะครับ
อืม
จะเป็นภาพของลุงกำนันกับผู้ใหญ่สาธิต
อ่า เรียกถูกต้องละอืม
นะ ลุงกำนันสุเทพกับผู้ใหญ่สาธิต
ค่ะ
อืม เขาโปรโมทสมุยเฟสติวัล
ค่ะ
ในบัตรดลก็มีคนโพสต์เข้าไปต่อว่ายกตัวอย่างเช่นเอาเฉพาะ ปัจจุบันก็แล้วกัน
เอาที่เกี่ยวกับเรื่อง อืม
เอาบางข้อความแล้วกัน
อาบางข้อความ
เช่นมีคนไปเสียดสีต้มน้ำท่อมไปแจกด้วยเปล่า
อืม
เอ๊ะเวลาชุมนุมเนี่ยมันจะต้องสร้างความคึกคักใช่ไหม
เออ
ใช่ปะ
<chuckles>
แล้วก็เวลาจะสร้างอารมณ์คึกครื้นคึกคักคึกโครมแล้วก็อารมณ์อาจหาญให้กับ ผู้มาชุมนุมนั้นมันมันก็ต้องมีตัวช่วย
ค่ะ
อะไรคือตัวช่วยผมไม่ทราบ
อืม
แต่ท่ามกลางเสียงตัดพ้อต่อว่าเยอะแต่ว่าฝ่ายที่เห็นใจลุงกำนันก็เยอะนะ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นเขาบอกไม่เข้าใจจริงๆราคายางตกต่ำมันเกี่ยวกับลุงกำนันตรงไหนกับอีแค่ลุงกินขนมจีนธรรมดาธรรมดาก็กระแนะกระแหนกันอยู่ได้เดือดร้อนนะเข้าใจครับ
กับลุงกำนัน แค่
แต่ต้องหาทางช่วยเหลือตัวเองกันบ้าง ปรับตัวบ้างอะไรบ้างอย่าให้คนเขาด่าที่หลังได้ว่าเอาเงินงบมาผลาญเหมือนจำนำข้าว
โอ้โฮ
อืม
อืม
<coughs> ส่วนอีกข้อความอืม
อืม
เอ้า ควายไงตอนนั้นมันบอกยาง ไม่ขึ้นถึงร้อยยี่สิบจะไม่เลิกม็อบลืมคำพูดตัวเองกันหมดแล้วหรือ อ้าวอีกข้อความ
อืม
ก็ตอนประท้วงบอกว่าประท้วงเสร็จจะทำให้ราคายางเพิ่ม
อืม
อะไรประมาณเนี้ยอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
เออเออเอาเอาเอาก็เยอะแยะมากมาย
อืม
อันนี้ฆ่าทิ้งแล้ว
อันนี้ฆ่าทิ้งแรงมาก
ผมผมบอกให้ฆ่าทิ้งแล้ว
อืม
ผมบอกให้ฆ่าทิ้งแล้ว เออวลีฮิตต่อจากจำนำข้าวมันเป็นกลไกตลาดห้าห้าห้าโอเค อืมอืม
อันนี้ก็
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรเอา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 ก็ขึ้นจออ่านกันเอาเองไม่กล้าอ่านบางอันก็ไม่กล้าอ่าน
อืม มันแรง แต่ก็เป็นความเดือดร้อนของชาวสวนยางนะคะที่เขาบอกว่าใช้คำว่าเข้ามาถล่มในเพจ
อืม อืมอืม แต่ว่าแต่ว่า
Facebook ของ
ฝั่งของลุงกำนันก็เยอะ
ลุงกำนันสุเทพ ในในเพจเดียวกันใช่ มาปกป้องมาเกี่ยวอะไรด้วยเรื่องนี้อะไรไง ก็คือพยายามจะพูดว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับลุงกำนัน
อย่างเช่นไม่อยากให้ทะเลาะกันสรุปนะเงินช่วยเหลือชาวนา
อืม
ควรได้มาจากการขายข้าวเท่านั้น เงินช่วยเหลือชาวสวนยางก็เช่นกันมันต้องมาจากการขายยางเท่านั้นอ่าโอเคนี่คือฝั่งลุงกำนันนะอืมอีกฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่าตอนนี้ลุงกำนันคงทราบแล้วว่าเกมการเมืองเกมทำลายล้างกันไม่ได้ช่วยทำให้ประเทศชาติดีขึ้นมาเลยคนไทยทุกภาคล้วนแล้วแต่ได้รับผลกระทบด้วยกันทั้งหมดถึงเวลาสามัคคีกันหรือยังครับอย่าไปหวังอะไรกับผู้มีอำนาจในตอนนี้
อืม อืม อ่า
โอเค
คนที่อยากจะลดทอนสถานการณ์นะคะ
เออ อืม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 อ้าวอ้าว
แล้วก็มองพยายามให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายก็มี
อ้าวอ้าวสรุปโอ้โห
ถล่มกัน
ก็ก็แต่ผมก็เข้าใจกลุ่มที่เข้าไปถล่ม ลุงกำนันใน Facebook ของลุงกำนันนะ
อืม
คนมันเดือดร้อนคนมันหิว
แล้วก็มันไม่รู้จะ
มันหิวจริง
หาทางออกยังไง
พอเห็นลุงกำนันคนที่เคยเดินนำตัวเอง
เออ
คนที่เคยชูธงเดินนำตัวเองมาโปรโมทสมุยเฟสติวัลแล้วมันแสลงใจ
เออ มันแบบโอ้
แต่ขณะเดียวกันอีกฝั่งก็บอกว่าเฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกับลุงกำนัน
เออ สถานการณ์ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนะ อืม ก็แล้วแต่จะมองมุมมองนะคะ แต่นี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น สะท้อนถึงความเดือดร้อนของชาวสวนยาง
แต่ว่า เรื่องนี้มองได้ทั้งมิติเศรษฐกิจและมิติการเมือง
ทั้งสองมิติเลยค่ะ
ถ้ามองในมิติการเมืองก็ต้องรับราคายางเคยเป็นประเด็นทำลายล้างทางการเมือง
ค่ะ ในอดีต
อย่าสตอกันเยอะพูดกันตรงๆขณะเดียวกันม็อบชาวสวนยางก็เคยเป็นเครื่องจักรสังหารทางการเมืองที่ทรงพลานุภาพ
ในอดีต
วันนี้จะจัดการกับภาพตรงนี้อย่างไร
ค่ะ
เบรกสักครู่
ช่วงหน้ามาตามกันต่อค่ะ